คุณมาอยู่ในแผ่นดินไทยนะคุณก็ต้องระวังให้ดีคำพูดคำจาของคุณนะผมบอกไว้ก่อนนะไม่เรากำลังตามหาอยู่ว่าพวกคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวยายป้าจะขอโทษไม่ทันนะครับ ครับ
แต่อยู่ดีๆคนคนพม่าคนต่างด้าวเขาทำงานหากินคนมีงาน ขยันทำงานมีเงินมีทองอ่า บางคนอ่ะคนไทยบางคนอ่ะเขาก็อิจฉา อิจฉาตาร้อนคือเห็นเห็นคนต่างด้าวดีขึ้นอ่าเห็นเห็นคนต่างด้าวเขามีดีมีอ่าทำงานขยันมีเงินมีทองก็เลยอิจฉาไม่ชอบขี้หน้าเขาเฉยเลย
ไปก็ป้าพูดไปเถอะ แต่คนไทยอ่ะเขาเขาขี้เกียจเขาแผ่นดินเขา ป้ามาอยู่แผ่นดินไทยป้าต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ถึงจะขี้เกียจถึงจะไม่ขี้เกียจนะคนไทยเขาอยู่แผ่นดินเขา คนที่ต่างด้าวทั้งหลายเนี่ยมาอยู่แผ่นดินไทยต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตอยู่นะ
ทำไมต่างด้าวมันเยอะแยะขนาดในประเทศไทย พวกมึงไม่ได้เรื่องไง พวกมึงไม่ยอมทำงานกันไง ทุกวันเนี่ยเพราะพวกมึงไม่ได้เรื่อง คนต่างด้าวถึงเยอะแยะขนาดในประเทศไทย อันนี้พวกมึงต้องยอมรับ ไม่ใช่ว่าพวกมึงจะมาด่าต่างด้าวจะมาไล่ต่างด้าวอย่างเดียว
เป็นประเด็นร้อนแรงมากนะครับทำเอาในโซเชียลเนี่ยกระหึ่มเลยนะครับแล้วก็ตามหานะครับคุณป้าท่านนี้ชาวเมียนมานะครับเพราะว่าได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอคนไทยแล้วก็ประเทศไทยค่อนข้างที่จะเยอะหยันนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคลิปของคุณป้าเนี่ยนะครับถูกแชร์มาโดยเพจมุมมองเพื่อนบ้านนะครับบอกคุณป้าท่านนี้เนี่ยเป็นชาวเมียนมาและแน่นอนครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อการดำเนินการของ ของไทยเรานะครับของรัฐบาลในการดำเนินการตัดน้ำมันตัดไฟนะเพื่อที่จะตัดวงจรแล้วก็ล้างบางขบวนการ call center ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันเห็นว่าจะมีการออกหมายจับผู้นำของ บี จี เอฟ ด้วยก็คือผู้นำในพื้นที่นะครับที่อาจจะมีความเชื่อมโยงหรือสนับสนุนให้คนจีนเทาเนี่ยกลุ่มจีนเทาเนี่ยมาทำธุรกิจผิดกฎหมายสแกมเมอร์ ทำคาสิโนทำ call center ต่างๆนะครับเพื่อจะเป็นการกดดันให้เขากวาดล้างทำความสะอาดบ้านของเขานะเพราะว่ามาหลอกคนไทยปรากฏว่าคุณป้าท่านนี้ครับที่ไทยนิวของเรามีการนำเสนอข่าวไปหลายคลิปเนี่ยนะครับออกมาบอกว่าคนไทยไม่ได้เรื่องบ้างนะแล้วก็บอกว่าคนไทยเนี่ยมีนิสัยชอบเหยียดต่างด้าวแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะแต่บางคนเนี่ยชอบเหยียดต่างด้าวเพราะอะไรอ่ะทำไมถึงต้องมีต่างด้าวคุณป้าชาวเมียนมาท่านนี้บอกว่าก็เพราะว่าคนไทยเนี่ยมันไม่ได้เรื่อง มันขี้เกียจนะถ้าได้เรื่องจริงทำไมในไทยถึงมีแรงงานต่างด้าวเยอะล่ะ เออคุณป้าก็บอกแบบนี้แล้วก็บอกว่าคนไทยเนี่ยขี้อิจฉาเห็นแรงงานต่างด้าวเห็นคนเมียนมาเนี่ยทำมาหากินมีเงินมีทองเยอะหน่อยไม่ได้นะต้องจ้องจะอย่างนั้นจ้องจะอย่างนี้ นะครับแล้วก็มีบางคอมเมนต์นะไปคอมเมนต์ว่าป้าบอกว่า เออเก่งนะทำไมไม่กลับไปอยู่บ้านตัวเองล่ะ วันนี้รู้พิกัดแล้วนะครับและที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยเออน้องเขมผู้สื่อข่าวไทยนิวออนไลน์ของเราเนี่ยมีการลงพื้นที่ไปพร้อมกับกลุ่มศปปสนะคือกลุ่มของเออคุณอานนท์นะคุณเต้อาชีวะอะไรหลายๆอย่างซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขากำลังเดินหน้าในการทำความสะอาดประเทศไทยนะคือต่างด้าวที่เข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายนะหนึ่งแล้วก็สองคือมาแย่งอาชีพคนไทยนะครับได้มีการเอาประเด็นนี้เนี่ยไปถามนะครับกับนายอานนท์กิ่งแก้วซึ่งเป็นประธานศปปสนะครับและก็วันนี้เนี่ยกลุ่มของศปปสนะครับที่นำโดยคุณอานนท์เนี่ยแล้วก็ชุดไตรภูมิพิพัฒน์ของกระทรวงแรงงานมีการลงพื้นที่ตลาดมีนบุรีกันด้วยนะตรวจสอบแรงงานต่างชาติลักลอบทำอาชีพสงวนของคนไทยครับบริเวณตลาดหทัยมิตรเขตมีนบุรีแล้วก็ตลาดดังย่านแพลตินัมอ่าหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านเนี่ยว่ามีต่างด้าวเนี่ยนะเปิดร้านขายของอ่ะทำได้เหรอแล้วในร้านเนี่ยมีแต่อะไรอะของของพม่ากาแฟชาเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเป็นของพม่าหมดเลยเนี่ยครับแล้วทำได้เหรอตามกฎหมายแล้วไม่สามารถที่จะทำได้นะครับและน้องเข็มนักข่าวทีนิวก็เลยถามประเด็นนี้ด้วยว่า เอายังไงเนี่ยคุณป้าท่านนี้เนี่ยคนไทยเรียกร้องนะบอกว่า คุณเต้อาชีวะศปปสเนี่ยจัดการให้หน่อยสิแต่วันนี้ทราบแล้วนะครับว่าอยู่ที่ท่าขี้เหล็กอ่ะลองไปฟังคุณอานนท์ครับ
อ๋อผมเห็นมาหลายคลิปแล้วป้าคนนี้ชอบอัดด่าคนไทย ด่าพวกกลุ่มพวกพี่เต้แล้วก็กลุ่มพวกเราเนี่ยนะครับแล้วก็ มันไม่ใช่คนไทยขี้เกียจหรือคนไทยจะขี้เกียจก็มันไม่เกี่ยวกับต่างด้าวนะครับเพราะคนไทยถึงเขาขี้เกียจเขาบ้านของเขานะแล้วก็คุณมาทำอาชีพสงวนของคนไทยเนี่ย ถึงบอกว่าคนไทยขี้เกียจนะครับ แต่เขาไม่ได้อนุญาตให้ต่างด้าวทำเพราะฉะนั้นต่างด้าวจะทำไม่ได้ คุณมาอยู่ในแผ่นดินไทยนะคุณก็ต้องระวังให้ดีคำพูดคำจาของคุณนะผมบอกไว้ก่อนนะ เรากำลังตามหาอยู่ว่าพวกคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวยายป้าจะขอโทษไม่ทันนะครับ ครับ
ได้ยินว่าอยู่ล่าสุดท่าขี้เหล็ก จะไปไหม
อ๋อทางกิเลสมันไกลถ้ามันไกลก็ป้าพูดไปเถอะ แต่คนไทยอ่ะเขาเขาขี้เกียจเขาแผ่นดินเขา ป้ามาอยู่แผ่นดินไทยป้าต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ถึงจะขี้เกียจถึงจะไม่ขี้เกียจนะคนไทยเขาอยู่แผ่นดินเขา คนที่ต่างด้าวทั้งหลายเนี่ยมาอยู่แผ่นดินไทยต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตอยู่นะครับวันนี้ก็เหมือนกันนะครับใครที่มาแย่งอาชีพสงวนของคนไทยเนี่ยนะพวกเราเนี่ยตามเราสืบได้เราพาเจ้าหน้าที่จับหมดนะครับ
เบื้องต้นวันนี้ถือว่าเป็นความพอใจไหมที่
ครับ ไม่พอใจ
เพราะอะไร
เพราะว่าตอนที่เรามาเนี่ยต่างด้าวขายของอยู่เยอะมาก นั่งอยู่เต็มเกือบทุกร้านเลยนะครับแล้วก็ วันนี้ผม อยากจะบอกว่าให้เจ้าหน้าที่นะ ต้องทำงานให้เร็วกว่านี้หน่อย เดินให้เร็วกว่านี้หน่อย นะครับไม่งั้น ไม่ทันพวกต่างด้าวหรอกนะครับ ห้าสิบล้านนะคิดดู ห้าสิบล้านนะผมบอกว่าสักสักสิบห้าหรือยี่สิบล้านเนี่ยผมว่ามันก็ยังดีนี่ได้แค่ห้าหกคนเอง นะครับ
ล่าสุดเบื้องต้น ทางเจ้าหน้าที่แจ้งกับผู้สื่อข่าวเบื้องต้นน่าจะได้ประมาณแปดล้านถือว่าเป็นยอดต่ำ
ต่ำมาก มันไม่มันไม่สมกับกำลังที่พากันมาเยอะ วันนั้นเจ้าหน้าที่ไปแค่สิบกว่าคนเองผมพาไปพาพาไปจี้แต่ละร้านแต่ละร้านนะได้มาแปดร้านนะเจ้าหน้าที่สิบกว่าคนได้แปดล้านวันนี้เจ้าหน้าที่มาสามสิบได้แปดล้านเหมือนกัน นะครับก็ถือว่าผมว่ามันไม่คุ้มนะตามกับการใช้กำลังนะกับเอ่อ อาจจะเป็นเงินสนับสนุนหรือเปล่า นะงบประมาณนะนะมันไม่คุ้มกับการใช้งบประมาณการใช้ภาษี นะดีว่า อ่าผู้กำกับมาพอดีผู้กำกับนิมิตใหม่นะครับมาพอดีก็เลย ผมก็เลยบอกว่าตรงนี้มันผิดกฎหมายตรงนี้มันผิดกฎหมายนะครับเออท่านก็ตอนนี้กำลังขนอยู่ได้ข่าวว่าเมื่อกี้นี้ผู้กำกับกำลังขนอยู่ใช่ไหมกำลังขนของที่อ่าหนีภาษีอยู่นะครับซึ่งมันก็ไม่ไม่เกี่ยวกับจัดหางานนะครับก็ ผมบอกว่าบอกผู้กำกับนะครับว่าเดี๋ยวผมจะมาใหม่ผมจะไปชี้ให้ได้ว่า ร้านไหนที่ขายของหนีภาษีนะครับร้านไหนที่เอ่อเป็น แรงงานแต่ต่างด้าวที่ทำงานอาชีพสงวนของคนไทยนะครับเดี๋ยวผมจะพาผู้กำกับชี้รอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวไม่กี่วันนี้ผมจะมาใหม่นะครับ ตามที่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยร้องเรียนมานะครับมันไม่สมจริงเพราะว่าที่เขาร้องเรียนมาเนี่ยห้าสิบล้าน มีคนไทยประมาณสามล้าน
คิดว่าอาจจะมีไส้ศึกคือใน
นะครับ มันไม่มี แต่ว่าการทำงานการทำงานการเดินของของ ของเจ้าหน้าที่นะครับช้า นะครับขณะที่มาจอดรถนี่ต่างคนต่างเดินลงรถแล้วไปคุยกันจับกลุ่มคุยกันเรื่องนี้ผมรายงานกับผู้ใหญ่แน่นอนนะครับมันไม่สมกับที่ว่าประชาชนเนี่ยมานั่งรอเป็นครึ่งครึ่งวันนะพวกเราเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยเรามานั่งรอเป็นครึ่งวันแล้วเราก็อยากจะได้ให้พี่น้องประชาชนที่ร้องเรียนไปเนี่ยได้ความสบายใจเมื่อกี้เห็นไหมที่เราเดินไปที่ตลาดนะก็บอกพี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยเห็นไหมร้านคนไทยจะไม่มีอยู่แล้วนะเกือบทุกร้านเลยเขาบอกแล้วเป็นร้านของต่างด้าวหมดเลยนะครับ
นี่นะครับ คุณป้าขายเสื้อผ้าอยู่ฝั่งท่าขี้เหล็ก นะแล้วตอนนี้เนี่ยชาวคนไทยหลายคนก็เดือดมากกับคุณป้าท่านนี้ว่าเอ๊ะทำไมมาพูดอย่างนี้เนี่ยเอายังไงดีนะครับพี่อานนท์บอกเลยว่าอยู่ท่าขี้เหล็กก็พูดไปแต่ว่าอย่าแหลมมาไทยนะ เออถ้าแหลมมาไทยนี่เจอแน่นะครับพร้อมเลยถ้าแหลมมาไทยไม่ใช่ไม่ใช่ทีมนี้อย่างเดียวครับคนไทยก็พร้อมใช่ไหมครับเพราะว่าป้าแกนี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคือ แรงงานต่างด้าวดีก็มีครับที่น่ารักแต่เขาเข้ามาอย่างถูกต้องนะเข้ามาประกอบธุรกิจต่างๆทำบนหน้าที่ของเขาไปโดยปกตินะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเขาทำมาหากินไปเพราะว่าต้องยอมรับอย่างตรงๆว่าในกลไกของเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยก็ยังต้องอาศัยแรงงานต่างด้าวในการขับเคลื่อนในบางอาชีพอย่างเช่นอะไรอะแกะกุ้งอย่างเงี้ยแกะกุ้งอย่างเงี้ยนะครับคนไทยเขาไม่ค่อยทำกันแล้วเพราะเขาไม่เป็นเจ้าของบ่อใช่ไหมครับก็จ้างแรงงานต่างด้าวในบางอาชีพนะครับก็ยังต้องอาศัยแล้วก็พึ่งพากันนะครับก็น่าจะมีจุดตรงกลางที่ทำให้อยู่ด้วยกันได้อย่างสงบครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ